หัวโล้นมาเลยสัตว์เฮียชอบมากเลย
ไม่มี hard carry late game ไม่แย่ครับเอ้ยผมเล่นลิงโหดด้วย
สวัสดีเอนโซบาส
ช่วงนี้ผมกำลังมันกับลิงเลย กูกำลังมันเลยด้วย
เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนเล่นทันด้า ก่อนเลยตัวแรกเพราะว่าผมไปดูในคอมเมนต์มาแล้วเป็นทันด้าที่เยอะที่สุด เดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างละเอียด
เพื่อนถือว่ารู้งานทำไมต้องพอดยอด
ส่วนใครที่ขอตำแหน่ง carry เนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่ไปดูช่องพี่แอ็กนะผมจะบังคับเขาทำคลิป สอนเล่น
หนักหนักหนักเลยกูจะโดนหนักปะเนี่ยนะ
ทำไมอ่ะ
หวานใจกับน้องครับน้องสาวไม่ใช่หวานใจน้องน้องน้อง
วันนั้นบอก ใจ
กูไปบอกตอนไหน
อ้าวไม่ใช่ค่ะอ้าวเหี้ย
กูไปบอกตอนไหนสัตว์
รอติดตามนะขอบคุณมาก
อ้าวไอ้ตั้นนั้นบอกไอ้บอกหวานใจไม่ใช่เหรอ
ไม่ถามกูเฮียอะไรแต่เดี๋ยวกูโดนด้วยหรอกให้เขาใส่มึงคนเดียวป่ะ
กูไปพูดตอนไหนเฮีย
เออไอ้
ให้เขาใส่มึงคนเดียว
ไอ้ตั้นมันออกของแบบว่
เลนบนจะแตกแล้ว
อะไร
า
นะ
ไอ้นะเพื่อน
โดแตทูเลยว่ะ
เลนบนจะแตกก็
มันบอกของโดแตทูอ่ะ
<laughs> ควรติดนะเด็กเฮีย
หรือว่าโดแตทู
เนี่ยเดอะแต่ทู
ข้างล่างนี่ ข้างล่างนี่สิงกันยังครับนะชอบมองไม่เห็นตัวแล้วเหรอไอ้แอ๊ก
<laughs>
โอ
เขาเดิน้ตามกูมาไอ้สัส
โอ้หวานเกินคนดูดูดิ นะ โอ้
แต่เมื่อวานนี้มึง
อะไร
ดีกันยังเนี่ย
ดีอะไร อะไรดีอะไร
ไอ้สัส งอแงเกินเพื่อนเมื่อวาน
ไอ้สัตว์โดนใส่เลย2-1ไอ้ท็อปก็ใส่กูเลย
กูไปนั่งย้อนหลังนะ เขาไม่ได้ด่ามึงเลยนะ
ไอ้เดี๋ยวแม่ใครเขาว่า
ไปนั่งฟังย้อนหลังมานะเว้ยเขาไม่ได้น้องเขาไม่ได้ด่า
น้องบนเรื่องอะไรเนี่ย
อะไรบนสี่บนสาม
อีกแล้วเหรอ ใช่เหรอ
เออแต่คลิปดันละ มันอยู่ตรงนี้อีกตัวนึงเนี่ยพาแลกเนี่ยเออปะเนี่ย
คุณโรเล็กนะครับ
ไอ้พี่ยาแดงวะ
เหี้ยเต็มไปหมดเลยวะ ไม่มี
เอ้กูเริ่มขี้เกียจเล่นโซโล่แล้วว่ะเจออย่างนี้ทุกตาเลยแต่ท้อว่ะ
หมายถึงพัดลมผมเหรอเสียงพัดลมผมดัง
กูอะไรกูท้อ
พี่อะสามสี่ทุกตาเลย
พัดลมผมดังอ่ะเดี๋ยวไปลดให้ น้องครับน้องไอ้เหี้ยครับ
ใช้มันไปปวดกลางวะ
ไม่ต้องปวดไม่ต้องปวดกูขอเว
อย่างนี้เดี๋ยวมันจะอยู่กับกู
ขอกราเวคีเปอร์หน่อยครับ
ลกูขอเวล
โอเคโอเค ตายด้วยไทยสัตว์
รอดิครับ
โอ้แม่งลานคีบยากว่ะ
ท็อปกูรอเพื่อนไอ้ท็อปแล้วเราไม่ตายเพื่อน
เออ
ไอ้เฮ้ย
ไม่มึงไปหาอย่างอื่นทำก่อนใช้ปล่อยวนเดียวก่อนก็ได้ ค่อยมาตอนมันบอก
เลนอื่นมันไม่มีเล่นแล้วเหรอวะเฮีย เขาชอบเลนอื่นแบบไม่มีเล่นแล้วไงวะเนี่ยเฮียชอบ เออไปนู่นเลนกลางอ่ะเขาต้องการอยู่เลนกลางน่ะ
ใช่เหรอวะกูต้องกลางตอนไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอเพื่อนเหรอ
ตั้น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 ไปเขากลางตั้น
โอ้โหเหี้ยผมจะได้รูนไหมวะ
แต่มันพาแหลก เดินเกมอ่ะยิ้มอยู่อ่ะ
มาอะไร บึ้นเครื่องครับ
กูลองโหดจริงด้วยเลยประเด็นอะ
ใช่เหรอ
อืม ลากได้เลยนะไอ้
กูบอกแล้วแอกว่าลิงมันเล่นมัน
เออมันยิงกูมาหัดเล่นแล้วมันจัด ลากเลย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 บังคับให้มันกลับเลนมา
ไอ้ไถตายปะเนี่ยสัตว์โคตรชอบแม่งเลย ไปหม่งเขาเฉยไอ้เหี้ยมาแจก
จะลุกเป็นไฟ
เคยไปหม่งเขาเฉย
คนดิเพื่อน
พาราแลกมาล่าง
คนต้องทนแล้วไม่ไหวแล้ว
ขอบคุณโดเนทนะครับ
กูไม่ไหวแล้วไอ้แถวล่างเพื่อน
อะไรอยู่เนี่ยกูจะสามแล้วเนี่ย
ว่า อ๋อ
เอาไปล่างแล้วเหรอ
ไปล่าง
ช่วงฝนนะครับหน้าฝนนะครับช่วงนี้ดูแลสุขภาพนะครับ
ดับเบิลนะครับไอ้นี่
ระวังแบบ อากาศเปลี่ยนแปลงก็ดูแลสุขภาพกันด้วย
เอ้ยตั้นวีทีเข้ากลางมั้งมีดับเบิล
มาอีกแล้วเหรอ
ครับ
พึ่งพอแล้วเด้อ
ล่างนะครับไอ้นี่
พาราแลกอยู่ล่าง
วีทีไอ้เพื่อนนะตั้น กูดูให้เลย เดินดูบิงให้เลย ท็อปมันอยู่ได้แล้วไปเก๊กกูไปชนให้ลิงกูคลิปดันแล้ว
ใช่เหรอปกติมันก็ดันอยู่
รู้ให้เพื่อน หน้ายืนแอบเสียวอยู่
ไอสัตว์เขายืนสวดภาวนาเลือเต็มนั่นน่ะไอ้เหี้ย
ถ้ามันมีอะไรวะ ใช่หรือเปล่า แม่งหลบนี่ สิบวิเดี๋ยวเอาไม้ใหม่ไป
อยากได้รูนอะ
เจ้ารูไหน
ลงมารูนหน่อยลงมารูนให้หน่อยไหมรูนล่างอยากได้
มึงเจ้ารูไหน
ไอ้ล้อลูน่าได้ปะ
ตัวล่างมึงเอาแปลบนไป
โอเคโอเค
บนง่ายบนง่ายบนง่ายไปเอาบน
โหแล้วตีกูทีเดียวติดแบดสัตว์
ล็อกละ ล็อกแล้ว
สวยวะพี่แอ๊ก
เอ้ยเอ็ดแม่เซียนว่ะ
กูไปหัดไปแล้วไอ้สัส ดิ
กูแหละกูไปหัดมาแล้ว
กูไปหัดมาไอ้สัส
กูชอบกูชอบ
กูก็ไปหัดเล่นเครื่องเหมือนกัน ครับผมไปเพื่อน
ไอเดี๋ยวว่างใส่คลิปให้หน่อยนะ
โอ้โหเดี๋ยวเขาไปเสี่ยงดิไอ้ตั้น
ทำไม
ไม่เสี่ยงกันเลยบาปเลย
เขาก็ปกว่าเขาก็พูดปกตินะไม่เหมือนมึงนะ
โอ้ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเฮียล่ะจะเอาไหมล่ะ
เนี่ยมึงหมิ่น
เอ้ยแล้วกูจะหกอยู่แล้วมาเดินดูดด้วยกูถาม ชอบเหี้ยไทยเลยสัตว์
ไอ้ท็อปเอาเลย กูบึ้นเครื่องแล้วเพื่อน
ไอ้กูใส่มันยังไงเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ท่าไหน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากูแค่อยากบึ้น
ถอยมามึงก็ถอยมามึงก็ถอยมา
เฮียอะไรเนี่ย
<laughs> มึงอะไรมึงอะถอย อะไร
โอ้ยมาแต่ละรอบนี่เหมือนกูมาแจกเขาเลยว่ะ
ขอบคุณกูครับ ทีมพี่มีใครเล่นแรลลี่โหดไหมครับมีพี่แอ๊กกันวันนี้เพิ่งเล่นแรลลี่ไปนะ
เฮ้ยกูเล่นเดือดอยู่นะ
แจกเลยแหละ
ไม่เกี่ยว
เหมือนแจกเลยอะไร
เฮ้ยมี
ใช่เลยแหละ
เดี๋ยวหกเดี๋ยวไปเคลียร์
เฮ้ยบีทีไปกลาง ฆ่า นี่ผมฆ่าครับผีก็ไม่ไปไหน
<coughs>
อยู่มึงแล้ววะครับ อยู่มึงน่ะ ดีนายเพื่อน ก็ใครเขาเอาวาดแล้วปัก เล่นโคนอสเลยครับโคนอสโล
สามกูยังโหลดอยู่เลยครับ
ไปแล้วไปเย็น
ถ้าเราลุนบนไปนะหรือจะเอาล่างบอก
ครับ เอารูนบน
มา เป็นบนน่าจะง่ายกว่าล่างมั้ง
ไปอีซี่โหดมากครับแรลลี่
กี่วิมีด็อกกูบิงไป
ไปหัดกันน้องไม่ไปหัด
1วิ 3วิ
ไอ้นี่ละ
คนเดียว
3 วิ
800 คนกดไลค์
3 ได้เลย
เอาเลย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 
78
ไม่มี
เอา
หัดมาเรื่อย
โหลดไปสามไม่ตาย
เฮ้ยเอาดิครับ
มึงเห็นสติ๊กมันไหมนั่นน่ะ
โอ้ไม่ได้ว่ะรูน
หมดทั้งเต็มอยู่ใช่ไหม
เต็มอยู่พี่ทิวชิวแต่ผมไม่ได้รูน ไม่รูนเลยวะเนี่ย
ตายเหี้ยว
ไปรอสามกล้องอ่ะแต่ค่อยเอา
เออคุ้มอย่างเงี้ยคุ้ม
โอ้ยตายอีกเหี้ยวอ่ะคนดู
ไม่อย่างเงี้ยคุ้มอย่างเงี้ยคุ้ม
ได้เดี๋ยวให้ก่อนเอาตังค์ก่อนเอาตังค์ไปก่อน
ดูวาดเองเลย
มีไอ้ที่อะไรเนี่ยไม่
มันได้รูนอะไรไม่รู้อะ
บินบล็อกบล็อกมั้ง
แต่กีไม่น่าใช่วองนะเพราะว่ามันกูเห็นมันเดินขึ้นไปบนอะมีวาดอยู่อะ
กูไม่อ่านบล็อกเลย
อยู่ดีมันโผล่มาได้ไง
อะไร
มาแล้ววุ้นเครื่องแรงเนี่ยพี่ เขายังไม่รู้หมดเราโดนตี แต่บ่อยเลย
เข้าเองเลยเข้าเอง
มาว่ะไอ้ไทย
มาข้างๆกูนี่เยี่ยมยีลา
ออก
มาข้างๆ
คุย
เยี่ยมยีลาด่า
ไอ้ผมหยอกเล่นผมหยอกเล่นไม่รู้ว่าต้องกดอะไรด้วย ว่าเป็นกำลังใจสตรีมเมอร์ฮะ
ไม่ว่าอะไรชนให้
จะได้มีแรง stream ให้คนดูฮะ ไงผมอ่านตามคอมเมนต์เลย
มาดู
กดไลค์พอนะฮะอย่าไปกดธงนะฮะ
กดด้วยครับเอาแค่ไลค์พอ ใจว่าสิ
โคนอสปะล่ะตอดมันชุดนึงมันก็นี่ละ
ได้
กลางจะแตกแล้วนะ
ไม่ได้สตรีมบูทอะ
เอาลูกอ้อมชนน้ำหาพี่ ไอ้ก้อมช่วยกูด้วยเพื่อน
เพื่อนกดไลค์หน่อย
มันก็ นำกันอยู่แล้วไม่ใช่
ป้อมจะแตกแล้วเพื่อน
เทคนิคการออกของเริ่มต้นเกมอ๋อถ้าเป็นดูซีก้าส่วนมากผมจะออกตามนี้เลยครับตาม
เพื่อน กูแม่ง
ถ้าเป็นดูซีก้า
ไปจัด น่ารักจัด
ป้อมจะแตกแล้วเพื่อน
โอเคครับเดี๋ยว
ลุนเพื่อนลุนตัวไหม
เนี่ยเขาแทบไม่กล้าลาดคีฟเลยสัส
คนละทีเดียวครับฝากสวัสดีคนไทยด้วยนะวันนี้คุณตั้นพี่ไทยครับสวัสดีสวัสดีมีคนสวัสดีครับ
เอ้ยสวัสดีครับน้อง
เนี่ยชื่ออะไรบิวพีเค
อ๋อขอบคุณครับน้องบีอะไร
เอ้ยอ๋อแอมมี่พีเคโอ้ยชิบหายแล้ว
UPK เออเพื่อนเอ้ยอันนี้น่ารักคนนั้นน่ะ
อารูน่าว้ามาแล้ว
พูดจาน่ารักอยู่
อารูน่าอยู่บน
ฝากเอากดครับ
เอาเขามา มีติดปะ
กดธงเท่ากับเป็นกำลังใจให้สตรีมเมอร์
มีแต่ กูคิดว่าไม่ตาย
แต่กูคิดว่าตาย ถ้ามึงสาม
ถ้ามันครอบอ่ะเดี๋ยวกูสามต่อมึง
กดธงเป็นกำลังใจให้สตรีมเมอร์ไม่ต้อง
ครอบ
ครอบอยู่แล้วแหละ
จริงฮะ
กูสาดให้ก่อนเลยกูเทคิวก่อน
ไอ้แค่มึงกับกูแม่งไม่รู้ใจกันเลยเอ้ยมึงมานี่ดิ
เหี้ยมันครอบไม่ทัน
ไอ้ล็อกล่างหน่อยได้ปะ
ไอ้เชี่ยเพิ่งร้องบนเพื่อน
ขอบคุณขอบคุณ
ไม่ เขาไม่ต้องมาแบบ
กดไปละ2 ทีกดทีเดียวพอ
บอกกดให้ผมไว้นะครับ กดเลิฟ ไปล่างครับ
กดเลย
เฮ้ยเพียกฟาร์มไปเหรอเนี่ย
เออฟังหมด
อ๋อโอเคตกใจนู้นมีใครมาได้ปะ
เดี๋ยวออกกระดาษฟ้าให้นะเดี๋ยวบอกให้
ให้กูใช่ไหม
ไม่นั่น
เฮียเขาหมั่นเฮียดูเสียงมันเลย
ไอ้เนี่ย
ไอ้เท้ามึงดูเสียงมันเลย
เครื่องผมแรงไหมครับ
พลังหัวโล้น
ไอ เนี่ยเครื่องแรงแรงใช่ไหมครับแต่แรงไม่น่าสู้เนี่ยครับเนี่ย คนลิกครับคนลิก อ๋อโอเคครับผมชอบไม่ชอบเราแล้ว
เอาดูล่าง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 
ได้เพื่อน
ชอบเฮียไทยไว้สัสไม่
ชุดใหญ่สองชุด
เฮ้ยเขาเดินตามมึงแบบน่ารักจัดเลย
มันต้องเป็นอย่างนี้ดิมันเอาตังค์อะครับเดินตามมันจะได้ของไว
ใช่เหรอ
แต่เอ๋สัส
เฮ้ยเขาดีใจอยู่ เอ้ย
เฮียไทยเจอหน้าไม่ได้เหรอไม่ชอบมันวะหรือไง
มันเล่นเดวก่อนอันนี้มันเล่นเดวมายืนกูตรงนี้ไอ้ตั้น
เรื่องนี้
ไม่คิเนซิสเปล่าไอ้สัส
รอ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 
เออนั่นแหละคือติส กูรู้เลยตั้นเดินมาติด อุ้ย
อะไร
อุ้ยอะไร
เฮีย หมด ความหวังนั่งน้ำตาลิน
เอ้ยขอบคุณดีเคครับผมขอบคุณครับ
มัน
ครับผม มันเลยมันเลยครับ
กูโดดใส่ให้มันก่อนให้มันครอบกู
สวยเพื่อน ไม่ยอมกูชนหมด เฮ้ยเครื่องแรงเครื่องแรง
มาอยู่นะยังเล่นต่อได้อยู่นะยังเล่นต่อได้อยู่นะ
เอเปกมาปะ
มาอยู่มาอยู่มาอยู่มาห้าตัวห้าตัว
สวย
อะไร
โลกว่ะ มามามา แม่พวกเราแม่ง ขอบคุณครับ หวานใจหวานใจ for ad ไม่ใช่ขอบคุณครับไอ้อันนี้
ไม่โดนครับผมไม่เคยลบเพื่อนแฟนเพจ แต่ผมไม่ค่อยจะใช้ Facebook เท่าไหร่นะคุณวิศเทพ
ที่แต่ข้างบนเขา ทำดี
ให้พี่ไทยด่าหน่อยพี่ตั้นด่าเบื่อแล้วด่าไอ้ให้หน่อยดิไอ้ไทยไอ้อย่าโดนด่าไอ้อะชื่อไอ้อะ
ใช่เหรอ
ปกติกูด่ามันไอ้แม่เย็ด
ไอ้สัตว์นอนได้แล้วมึงอ่ะทำเหี้ยอยู่
เก็บรูนตัน
โอ้ยโดดใส่เลยวะ
มีเพื่อนนะมีเพื่อน
สวรรค์เลยสัตว์รูน
ไม่ยอม
ล็อกไหนมาไหนที่อ่ะ มีครอบอยู่ปะวะ ไอ้ก็ไม่เข้านะมันมีครอบอยู่
แม่
ที่ออกของแบบโดต้ามอด็อกจริงมากูเนี่ยไอ้ที่อ่ะ
ที่ไอ้แอคออกโคตรแรง
นี่เร็วเร็วด้วยสัตว์12 นาทีเวล11
กูแรงเครื่อง
วันนี้โดนรัวกระสุนยัง
ยังเลยอยากโดนว่ะ
หิวว่ะแอคตัวเนี้ย
อยู่เฮียกดมั่ว
ใช่เหรอที่เขาชอบ
คนน้องครอบยัง
ยัง
แตกแล้วกู
ไม่มีสาย
เอื้อ
ไม่สวย
สโลว์หน่อยสโลว์หน่อย
ยังไม่มีสองวิ ปาดแม่งเลยแล้วกันไอ้เหี้ย
ทัน
แน่จริงก็รัวทงดิทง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 
กดทำไม
ทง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 
ตรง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 ฉี่ เอ้ามันก็มันฝัดแผลเลยตรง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 กูว่าตรงตรงฉี่มาก โอ้ย
โคเล็กเหรอน้อง
<laughs>
มีคนนะผม โอ้โหทำฟ้าไม่น่าได้ออกแหมออก ตั้งได้ แต่เขาบอกให้ผมครับ
น่าจะจบก่อนเนาะ กูออกใบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยลองออกใบดู
เดี๋ยวเลย
วิ่งมาช่วยอยู่บน
ล้างแค้นมึงเอง
ไอ้กูมามึงลากมันกลับมา
ไม่มีลาก
ไม่โดดไม่มีลากมึงฆ่ามัน
ไม่ยอม
สวยท้ายสวย
เลยเหรอวะ ไอ้กูมารับช็อตเลยรับช็อตเลย
มาด้วยมาด้วยมาด้วยมาเติมมาเติม
No time to lose.
โอ้ยพี่แอ๊กอะไรขนาดนั้นวะพี่ ถ้าชอบพี่แอ๊กเลยวะ
มันอยู่ไหน เวลาที่ตบผมไปทุกวันเวลาที่ ด็อกเลยเป็นด็อก
Crypts is under attack. The Legion have destroyed a Hellborn belfry.
ตั้งไอเป็กระวัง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  มันติดไปยังสองตัวนั้น
เหลือครอบขึ้นมาแล้ว ผมไปแล้วผมกองอุ้ยมันมีติดหมดแล้วเนี่ยสองตัว
เต้นอยู่นะแบบ
เอาไงอะ
ได้มันหน่อยได้มันหน่อยได้มันหน่อย
โอ้ยเต้นดียังไงครับ ว่าเพื่อน
ตายไอ้เหี้ย ตายเลยสัตว์
ลูน่าเวล10
เต้นดีอย่างนี้นี่เองครับผมว่าเพื่อนผมชอบใช่ไหมครับ
ช่วยกันกดไลค์ให้สตรีมเมอร์ด้วยนะครับ 2 4 6 8 1 0 1 2 1 4 1 6 1 8 2 0 2 2 2 4 2 6 2 8 3 0 ทีก็ว่ากันไป
จัดไปครับ
ระวังร้อยนัด
ซ้อม
เต้นเลย
เต้นเลยเต้นเลยเต้นให้ด้วย
ไอสัตว์นี่ก็ยิงแม่งอยู่นั่นเลยชอบแม่ง
เต้นให้ดูหน่อย เต้นให้ดูหน่อยเต้นให้ดูหน่อย
เย็ดแม่มึงยิงกระสุนไม่แจมมั่งเหรอเขาชอบแม่งเลยสัตว์
โอ้ยตอนนี้ทีมเราคาถาฟ้าผมไม่สวย
นั่งแอบเสียที่ดี
มาอยู่ท้าย มาอยู่
The
มึงชนมันไม่ได้หรอกกระโดดออกก็หายแล้วโดดแล้ว
มีใบกูมีใบกูใบให้กูใบให้เลยเข้าเลยเข้า
ทำไมพี่เอ็กซ์หล่อจังครับ
ไป อ้าวไปไหน
ผมเล่น15 นาทีรองเท้า
อืม
ใช่เหรอ
หาที่นี่แมโนว้าวเหรอสัตว์
ไปดิกูไปด้วยวามา
โนว้าวหรอโนว้าวหรอมึงมานี่
เฮ้ยคิงขอบคุณคนเนทครับ
เยี่ยแม่
ลิงพี่ไปฝึกมาคิง จำตอนแรกๆนะพี่บอกว่าพี่เล่นลิงไม่เป็น ไปหัดมา ไปแอบหัดมาให้ไง คนมันชอบดูลิง
แอบหัดเลยนะครับน่ะ
เออกูไปแอบหัดมาให้แหละ
ทำไมพี่แอ๊กหล่อจังเลยครับ
เสียงใครวะ
ใคร
เอออมไม่หา อะไรเนี่ยคิงก็
Legion have destroyed a Hellborn belfry.
ไอ้คิงเหรอ
คิงอมไม่ทำไมน้อง
อะไรออก
นี่ครับ สนับ คุ้มครับอันนี้คุ้มมากลิงนะหมายถึงลิงนะ
อะไรเนื้อค่า
ผมเห็นเขาออกกันนะ
อะไรเนื้อค่า
แหละแล้วผมลองออกมาคุ้มมากเลยด้วยลิง
นี่เรา
Legion have destroyed a Hellborn
ก็ปั่นถ้าเกิดเราอยู่ ฝั่งข้ามแม่งชอบมาไล่
คุณโดเนทด้วยนะครับพี่ขอบคุณ
belfry.
มากเลยนะครับอยากได้ตัวอะไรไหมครับทีม
ผมขอค้านครับจริงๆไม่ได้ไปหัดมาครับเล่นมั่วๆแล้วเก่งเอง
เอาไม่จริงๆคือผมอ่ะไม่ค่อยอยากพูดในคำนั้นหรอกเพราะว่า เดี๋ยวมันจะผมเล่นเก่งอยู่แล้วไงลิง ผมเล่นแต่ก่อนเล่นเก่งอยู่แล้วลิงตอนเล่นเทม
เมื่อพี่มีคนสเปรย์ไปแล้วเดี๋ยวเจอสายเคาะบ้างตะตะซ้ายซ้ายตะตะขวาขวาตะตะรอแปบตะตะ
มือกูที่แบบพับรับไว
ตัวอยากได้คาถาฟ้าปะ
อะไรวะ แล้วแต่ละ
ไม่ต้องหรอก
เอาตันก็ได้
ท็อปก็หน่อย
มันไม่มี BKB หรอกไอ้เหี้ยให้ตันไปก่อนเดี๋ยว บอกเอง
เอามึงออกเองใช่ไหมโอเค
อืม มันยังไม่มี BKB อ่ะ
ตัดได้ปะ
Trick or treat,
นั่งเก๊กอยู่เลยไอ้เหี้ย
มันแรงจริงนะเว้ยแบบมันตัน
นั่งอะไรนั่งเก๊กอยู่
แรง แรงแรงที่ไฮโลมันสัดสัดไฮโล
เออกูไปลองเล่นมาแล้วสายนี้นั่นแหละโหดจัด
โอ้ยเฮีย
แบบมันสตันไกลด้วยอะมีเฮีย skill ไกลสตันจากฟ็อก
เออ
The blood!
แต่อีแม่ง
The blood!
มันต้องสองนาทีบ้างไวๆ
เรียนอาร์ตัวตึง Discord
เล่นแบบระยะแม่งไม่ถึงอ่ะ
ขึ้นบ้านยาก
แต่อานี่เขาเล่นชื่ออาใช่ไหมหรือ
ใช่ใช่
เออที่เล่นรับแม่งเต้นโคตรดีแล้วก็ไป
กู train มาไงกู
บ่อย
train มามือ
มึงเทเลยเหรอ
กู train เลยเหรอวะ
train มือเลยเฮีย่
แม
train ที่แปลว่ารถไฟนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคครับพี่ train โทษทีโทษทีโทษที
นั่งเทเลยอะ
ขอบคุณ donate นะครับอ่าฮะผมรอ
ว่าแล้ว
เทนอาวีป่าวะเสียงใครวะไอ้คิงเหรอน้องกิฟเสียงน้องเหรอ
ไอ้มิกกี้ไหมเหรอ
อ๋อไม่ไงน้อง อมมาพี่หน่อยน้องมา เฮ้ยแล้วเต็มปากเลยนะเว้ยเฮียบอกเล็กแต่เต็มปากกูว่าชอบมากเลยแต่
เทนดิแอบเทนทุกวันนะคนดูแอบเทนด้วยสองคนน่ะ
ไม่แอบกูไม่แอบ
อ่ะ
กูไม่แอบด้วย
เอาไปอีก100 นัดก่อนนอนตะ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 
มันอะไรขนาดนั้นวะไอ้เหี้ยกูก็มันด้วยเนี่ยไม่ใช่แค่มึงนะไอ้เหี้ย
เล่นนินจาพี่ไทยดูอ่ะจริงได้ไอ้ไทยมันก็เล่น
จ่าพุทลมอ่ะ
ปลาประมาณอยู่พอกูดู
ไม่สกอร์ก็ไม่ได้แย่นะที่ดูอ่ะ แค่รองเท้ามันเป็นสปีดบูทอย่างเดียวอ่ะ
ล็อกขนาดไหนเลยฮะ
ไม่มีใครเขาออก
ทันปะไหนไอ้เหี้ย
มันไม่ผิวอ่ะ
โอ้โหเหี้ยแม่นึกว่ากระดาษไอ้สัตว์
ไอ้ยี่ปนมือปวดท้องอ่ะ
กระดาษปะไหนไอ้เหี้ย
อะไรวะ ปวดท้อง
ขี้แตกอะน้อง ชอบพี่ไทยเดี๋ยวขี้แตก
ไปไหมนะ เอาวางไม่ได้เหรอ ขายของแม่งซะหน่อยพี่อ่ะ
ขึ้นยากกว่าเราเอาของเรา
ดีเจแล้วแบบของเราก็ได้ตั้งแล้วมึงมาเก็บตีบ้านมั้ยเดี๋ยวกูเก็บแล้ว
มึงเก็บก็ได้มึงเก็บ
จะขายของแม่งซะหน่อยพี่อ่ะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ20 บาทนะครับขอบคุณครับ แพลวไหมชื่อแพลวหรืออะไรครับพลาวเหรอ
เธอคือความฝัน
ตายไปเลย ตาย
Condor has been slain.
ให้ตายไปเลย เขาด่ากันแล้วครับใช่เหรอด่าเลยเหรอ
แม่เคยกับแม่งมันกับคีฟเนี่ยกูบอกให้สัตว์
แล้วเขา เราไปรู้ได้ไงว่าเขาด่ากันนะครับ
เขาด่ากันเนี่ยไม่แปลกนะแต่แปลกต้องรู้ได้ไง
Legion have destroyed a Hellborn belfry.
กลางกับพาราด่ากันพาราแหลกเหรอกลางใครออกพี่ชูเหรอ
พี่ชูอะเดพี่ชู
ใจเย็นน้องอย่าไปด่ากัน
ด่าไอ้ไทยด้วยถ้าด่าจริง
A Hellborn haunted mansion has been destroyed.
เดี๋ยวแล้วเขาไม่คอนด้วยประเด็นเลย
กูพยายามตีบ้านอยู่เนี่ยไอ้เฮีย อันนี้มือช้านะ
ไอ้เหี้ยมันฟอกกันดิ
ดูอยู่นะ
มันฟอกกัน
ดูอยู่นะ สัตว์มือช้านะไอ้เฮีย
ฟอกกันดิมืดตึ๊บเลยนี่บิงเข้าไป
Legion have destroyed a Hellborn belfry. A Hellborn haunted mansion has been destroyed.
มันแลมันมืดเลย
A Hellborn haunted mansion has been destroyed.
เออามันใส่หมดอยู่แล้ว แบบเขาด่าขำๆเบ้า ด่าขำหรือซีเรียส
เฮ้ยเขาถ่ายรูปเขาขอถ่ายรูปเฮ้ย
อย่างชอบ
ขอถ่ายรูป
ไอ้เหี้ย ตามไม่ได้นะนี่
อันนี้คีปตีตายนะ ผมขอด้วย เว็บเขาขอ
มันต้องเข้มขนาดนั้นเลยเหรอวะกูละโคตรชอบแม่งเลย
ตั้นเวลา
ครับ
ท็อปไอ้ถามคู่เลยไอ้เวลาลิงคารามีคาราฟ้า combo max combo ไงวะ
โอ้พี่แทงให้มันโดนก็พอพี่มันแทงตั้งได้ตั้งสามที
เอาแบบไม่ต้อง max ใช่ไหม
เออมันแทงได้โดนตั้งสามที
Legion have destroyed
ไม่ ว่ามันต้องเน้นแบบเล่นแบบหลบ skill ปะ คุ้มสุดแล้วลิง
ไม่ต้องมาเน้นแบบ combo แบบ max
Mansion has been destroyed.
เอาแค่แบบเรา skill ไปด้วยแล้วหลบไปด้วยอ่ะโหดตรงนั้นมาลิง
Haunted mansion has been destroyed.
The Legion have destroyed a Hellborn belfry.
ไปไหนกันหมดวะเนี่ย
ยิ้มหน่อยพี่
ชอบเลย
<laughs> ยิ้มหน่อยพี่ใกล้เสร็จแล้วเนี่ย
เจอเสร็จแล้วเหรอ
The Legion have destroyed a Hellborn belfry.
ใกล้เสร็จยัง อ่ะ ใกล้ยังหัวแตกนะไอ้เหี้ย ไม่รอเหี้ยไทยเอเอ้ยพี่เอ็มมากรอไทยเอฟเคไม่มีบริษัท
จะถ่ายยังไม่มาเลย
รอไทยเอฟเคไม่จะเตะมันไอ้เหี้ย
Gruesome twosome. The blood!
ลืมเลยสัตว์
The
สวัสดีครับ ผมไนท์เป็น video editor จากช่อง 5678 นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามช่อง 5678 ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมให้ผมตัดต่อคลิปเป็นประจำ อย่าลืมไปซื้อน้ำยาพ่นยุง Green Buster น้ำยาพ่นยุงที่ไม่ต้องใช้น้ำมันในการกำจัดยุงนะครับ ขอบคุณมากครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอของ 5678 ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ